ครับผมวันนี้มาดู พระตูลูนะครับผม นะฮะ ดูดึง ดึงถังมามาเป่านะครับ ดูว่าร้อน นะครับ ดึงถังไปแล้วก็ไปเป่าน้ำนะครับ เนี่ยพี่เล็กจะจะขึ้นขี่วันไหนพี่เล็ก
ก็ต้องรอดูก่อนครับ
อืม
รอดูคุณปู่ก่อนนะครับ เพราะว่าคุณปู่แก
อ๋อครับ
คุณปู่แกว่าต้องรอดูฤกษ์ยาม
ดูดูเลิกยาม
ครับ ประมาณวันที่ สิบสอง สิบสามนี่แหละกันยานี่แหละครับ
อ๋อเรามาลุ้นลุ้นกันนะครับ
ครับ
เนาะ แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าเข้าได้บ้างแล้ว
เข้าได้ครับ เข้าได้ถึงขาหน้า
อืม
ได้หมดนะครับ ไม่เป็นไร
แล้วแล้วไอ้แกะเชือกงาเนี่ยผมไม่ได้ดูนี่แกะแกะยังไง
แกะเชือกงาโอ้โหตีลังกาขึ้นไปแกะครับนู่นครับนู่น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 
โอ้ ไหน โอ้เนี่ยเหรอ โอ้ตีลังกาขึ้นไปมีบันไดนะครับใช้บันได
บันไดครับบันได
นะครับบันไดแกะอืมแต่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 เขาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อนะครับไม่ ไม่มีปฏิกิริยาที่จะ
ไม่ครับ ไม่มีกิริยาหันซ้ายหันขวาคือให้ปลดปกติครับ
อืม นิ่งเลยเนาะ
นิ่งครับนิ่งก็ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่
นะครับ ก็ถือว่าเป็นช้างที่น่ารักของพี่เล็กอีกหนึ่งเชือก
ครับ
นะคนอื่นมาดูก็ไปมีทำใส่
ไม่ครับ
อ๋อ นะ นะดูดูช่างเอี่ยวในช่างเอี่ยวเรียกมามาก็จะมาแล้ว
ถูกไหม
บอก อืม เราเราจะฝึกยังไงนะพี่เล็ก
ก็เราจะใช้เชือกนะครับ ยาวๆนะครับ
อืม
เชือกยาวๆผูกไว้แล้วก็เราขี่ออกมาแล้วก็หัดเดินวนไปวนมาแถวนี้ก่อน
ใช้เชือกผูกเหมือนควายงั้นเลย
อ๋อ
วันแรกคือให้ให้รู้ว่าตะขอซ้ายขวาซ้ายขวาก่อน
คือ อืม คือยังไม่แกะออกจากหลัก
ยัง
ก็คือก็คือมีผู้เชือกโยงให้ให้ยาวขึ้นกว่า
ต่อเชือกยาว ครับ
กว่าเดิมนิดหน่อยนะ
ก็เดินไปเดินมาแถวๆนี้แหละ
อืมครับ
จนเราชินว่าเราสามารถที่จะออกข้างนอกได้
อืม
เราก็ค่อย ปลดออกแล้วค่อยเดินออกเรื่อยๆครับออกเรื่อยๆไป
อืมครับให้เขารู้คำสั่งเราเนาะว่าเออ
ใช่ครับ
เฮาเป็นยังไงใช่ไหม เบนเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าภาษาเขาไม่กับภาษาเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่แล้วก็ ฝึกไปเรื่อยนะครับฝึกไปเรื่อยจนกว่า
อืม
อ๋อต้องเห่าด้วยใช่ไหม
มีเห่าด้วย
<laughs> มีเห่า
หาวหาว
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็ พี่เล็กได้เลิกวันที่ประมาณสิบสอง สิบสาม
ครับคุณปู่ว่าประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้
ครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็มาเป็นกำลังใจให้พี่เล็กด้วย
รอติดตามชม
ครับ
เนาะ
ครับ กับการทำภารกิจเช่นเคยครับ
ภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
คิดว่า
คนน่าจะมาเยอะนะวันนั้น
ควานช้างน่าจะมาเยอะ
ก็
มาต้องมาช่วยกัน
ต้องมาช่วยดูแลกันครับ
ไม่ไม่ได้เรียกเยอะครับ ก็ไม่ได้เอาไว้เท่าไหร่
อืม อ๋อก็คือไม่ได้ยังไม่ได้ออกเดินก็แค่อยู่อยู่กับหลักอ๋อครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเรามาเดินเนี่ยต้องมาหลายคน
มาหลายคนเนาะ
ครับ เพราะว่าบางคนนี่คือเราจับเชือก
ครับ
ถ้าไปแรงก็จะมีคนดึงเชือกรัดไว้อย่างเงี้ยครับ
อืมหาที่พัน
ใช่ครับ
อืมครับ
เดี๋ยวผมขี่ข้างบนด้วยเด้อ
นี่ช่างเอี่ยวจะขึ้นขี่
ยังไม่มีเยงครับ
เขาเขาไม่ได้ให้ให้แยงมาป่ะพี่เล็กมีมีแยงไหม
เยงก็ให้อยู่แต่ว่าไม่ได้เอามา
แยงหวายอ๋อมันฉุกเฉินเนาะ
แยงเป็นยังไงบ่าย
ครับอ๋อครับ
ไหว
แยงหวาย พวกเขาจะขนข้าวโพดเนาะ
ใช่ครับ
แต่เขาไว้ขนข้าวโพดขนข้าวไร่นะบ้านเขานะ เขาไม่มีรถบรรทุกลงมา
เขตบ้านเราไม่มีแยงเท่าตัวนี้ดอก
<laughs> แยงต้องใหญ่มากใช่ไหม
ทำพิเศษทำพิเศษ
อู้ตรงพิเศษเลยดิ
อืมมันจะมันจะขาแยงจะออกทางไปนะครับเล็กนะ
แล้วจะไปไงครับ
แบะเลยใช่ไหม
อ่าแบะเลย
<laughs> นะบ้านถ้าของเราธรรมดาจะ
ฮะ
เรียวๆนะครับ
สองออกเก้าหนึ่งเบนมาเร็ว
ดูช่างเอียวเรียกนะครับ
เบนมาเร็ว
แต่เก้าสองมันก็อั้นแหละก็ซื้อ
หมุนมาหมุน หมุนมาเร็ว
อืมเก้าหนึ่งเก้าสองมันอั้น
เอากล้วยเรียกอ่ะช่างเหี่ยว
มาเร็วหมุนมาเร็วหมุน
ศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์
หมุนมาหมุนเอาเร็วหมุนมาหมุน
ดูช่างเอียวเรียกหมุนมา
ใช่ค่ะซื้อเก้าสอง
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
หมุนมาเร็ว
เพี้ยมาเพี้ยมาเพี้ยมา
เพี้ยมาเอ้ยนี่ภาษากะเหรี่ยงนะ
เบนมาเบนมาเออเบนเบนเบน
เพี้ยเพี้ย
เบนมาเร็ว
กินทั้งวันกล้วยนี่
พี่เอี่ยวสายสิบล้อจ้
อืม
เอาเบนมาเบนมา
าสงสัยวันนี้คงหมดหวังแล้วตูลูกเอ
เบน้มาเลยจับมา
ย พี่เกิดตูลู หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เก็บเร็วเก็บ
สามสองมา
โอ้สามสองมานี่
ให้ค่ากล้วยตู
เฮ้ยเป็นรุ่นเดียวกับผมเลยนี่เพื่อนกันนี่ <laughs> ตุลูโอ้
อายุสามสอง
สามสิบสองปีนะครับตุลู
ทางพี่ไม้หน่อไม้ไผ่บ้านใหญ่ๆเยอะอยากเอาไปให้ตูลูอยู่ครับ
อยู่ไหน
อยู่พี่ไม้ป่ะไปพี่เล็กไปสิบล้อไป
ไปพี่เล็กไป
<laughs> เนี่ยแม่แม่ซีบอกว่าพี่ไม้มี
เหมือนกันค่ะเก้าสองเก้าสอง
ต้นหน่อไม้เยอะ
ผมซื้อแต่เลขทะเบียนที่ไปรับตูลู
ถ้าคนซื้อขึ้นซื้อลงอะถูก
ถูกเนาะ
ใช่
ให้โชคอยู่นะครับ
ไม่รู้จะซื้ออะไรเนอะเลขเยอะจน มันก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะ
อืม ครับ
คุณนัทได้ซื้อกลับไหม
สาม
ดูช่างเอี่ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ควานเล็กนะครับผมเรียกพาตุลูมา
มามามา
สวัสดีค่ะคุณกนกวันโอ้ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยว
มาเร็วมา มาเร็ว
<laughs> ดูวิธีป้อนอาหารนะครับ
เอามาเร็วมามามา มาเร็ว
อาม
เออ ตามมาตามมาตามมาเออ
นี่
ของกับผลไม้จ้า
เนาะ
กิน
โน
อ๋อตกใจอะไร
มันอยากวองอยู่เนาะ นะครับ
ใช่ใช่ให้เอาให้ช่างเอี่ยวรอดท้องตูลูหน่อยเออเอาช่างเอี่ยว
<laughs> นี่นะ
เอฟ ซี ขอร้องมา
ช่างช่างช่างเอี่ยวจะมาเลี้ยงช่วยพี่เล็กป่ะนี่
ตอน ตูตัด
มาเร็ว
ให้แล้ว
มาเร็ว
<laughs>
เอาไป
มาเร็วเออมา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 
นี่นะ
ตัดแบบนั้นละค่ะตัดแบบนั้นเช้าแล้วก็ตัดมาจากซุ้มแบบนั้น
เออมา จำไหมภาษาไทยเข้าใจไหม
มีแต่ลำมายอดก็เอาไว้นู่น
มามาเออ
เก็บเร็วเก็บ
ใส่แมลงมาเกาะตัวค่ะ
เก็บเออจำเออ
ดูยังไงก็ไม่เบื่อเลยตูลู
เขาจะเห็นแบบคล้ายๆหอกแบบ
เออเขาก็หลบเนาะ
เหมือนเหมือนเขารู้แล้วเริ่มรู้แล้วอ่ะ
อืม
นะ ขาที่ห้าออกเลย
เย่
มันรู้อ่ะ
ถ้าถ้าขาที่ห้าออกนี้เขาหมายความยังไงช่างเอี่ยวเป็นมิตรป่ะ
ไม่รู้แล้ว
<laughs>
คุณเลี้ยงช้างคุณทำไมคุณไม่รู้ทับ
ไม่ช่างเอี่ยวก็เลี้ยงเหมือนกันตัวเนาะ
โอ้
นะ
มาแล้วรอตั้งนานค่ะโอ้ยยังแบบพักเหนื่อยหายเหนื่อยก่อนค่ะเมื่อเช้าก็วุ่นวุ่น
ดูนะครับขาขาที่ห้าออกเลยวันนี้โชว์ขาที่ห้าด้วย
เนี่ยถ้าเป็นช้างบ้านเราอ่ะเนี่ยถ้าต้นเนี่ยนะกินหมดเลยดิ
ไม่ ไม่ไม่เหลือเนาะ
เออไม่เหลือเลยอันนี้ลองดู
นะครับรูดออกแต่ใบตาย
อันนี้คือตัด
เราดูตูลูนะครับ
เอาลองดูอ่ะ
ตัดแต่ลำมาแล้ว
เห็นไหม
เอาใบมา
นี่
เออแค่นั้นแหละ
กินเห็นไหมเนี่ยหักกินเลยโอ้โห
ไอ้เคยจ่าระหว่างนี้
ต้องต้องให้ช่างเอี่ยวมาเลี้ยงแล้วนะครับผม
ได้ยังครับยังเลยค่ะ
เอาทำไมกินล่ะรอบนี้
นี่
ถ้าเป็นเล็กทำไมกินล่ะ
โจเต็กซีเท่ากับทาโจเจมซีดี
แม่นบ่ต้องกุยไปเจาะมันเอามาเดิมอะ
เมนต้องเอาใจแบบ
อ๋อทีละต้นนะ
เออ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ
นั่นน่ะกินหมดเลย้แต่พี่เล็กโยนให้ดูอ่ะ
ถ้างั้น เขาเขาจะเรียกคุณชายบ่
ถ้าร้านร้านต้อง
พี่พาบอกว่าต้องป้อนทีละต้นนะ
ใช่ครับ
ต้องป้อนต้องใจ
ดู
โอ้ใครจะชนะเดินสิบรอบกว่าสิบต้นบอ
อันนั้นอันนั้นคือที่โยนให้เป็นกองใช่ไหมที่เหลืออยู่นั่น
ใช่ใช่ไม่กิน
ไม่ไม่กินเลย
ไม่
อ๋อ
เดี๋ยวจะลองให้ให้ทีละต้นดู
ป้าแสดงว่าเขาเป็นช้างช้างผู้ดี นะครับไม่กินมุมหมาม
เออวางบนดินไม่กินอีก
วางบนดินไม่กินไหน
อืมวางบนดินไม่กินอีก
ไม่ มาดิมามามา
โอ้ช้างนี่
มาเก็บอ่ะ
ไม่ธรรมดานะเอ
เออจำ
แต่ถ้ามาเดิมพี่เดิมซี่เลย
อืม
เก็บเอาเก็บ
น่ายังค่ะ
เก็บแล้วเก็บ
แก่ไปไม่เอา ไม่เอาอีก
เออ
มีมีมีกลิ่นอึหรือเปล่าพี่เล็ก ไปตัดตรงไหนนี่มีมีกลิ่นมูลช้างไหม ไม่มีป่ะ เออเนาะเขาเขาไม่กินนะครับ นี่นะ อันนี้เอาความน่ารัก ของ พาติลู <laughs> พาติลูมาฝาก เอฟ ซี นะดูเขาเป็นมิตรมากนะครับเขาไม่มีปฏิกิริยาที่จะ ทำใส่นะครับเขาก็กินของเขา
ไม่กินแล้วนั่นน่ะ
นะครับใบหู นะครับ
ไม่กินแล้ว ช่างเอี่ยวป้อนไม่กินครับ
เขากินนู่น
<laughs> เช็คเอียวล้างมือยังนะ
ช่างเอี่ยวไม่ล้างมือ
ไปจับอะไรมาหรือเปล่า <laughs>
ช่างเอี่ยวนี่
นี่ นี่ของโปรด
เออนี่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 อาหารบ้านเขานะครับ
นี่ของโปรดเขาดิ
นี่นะของที่เขากินก็คือ
มาดิมามา
หน่อไม้
มาดิ
ดูเขาจะกินไหมนะดู
มามา มาเร็ว
มาเก็บแล้ว
มาเก็บ
ตูลูตูลูกิน
อืมอันนี้ของชอบเลย
ค่อยกินอร่อยดีนะ
นะครับ
โอ้
โป๊ดอืม มือเหน็บใส่งาโชว์ด้วย
หนีไว้ หนีไว้
ไปหาหน่อไม้ที่ไหน <laughs> แถวไหนมี
จะต้องไปขึ้นป่าทุกวันบอกวันนี้
ต้นต้นไผ่เยอะ
ไปหาหน่อไม้
ต้องหาหน่อไม้กินครับ
ไอ้ต้น ต้นพวกนี้ยังหาง่ายอยู่เด้ไปหาต้นไผ่ไปหาอยู่ไหนล่ะหน่อไม้
อืมใช่ใช่ แถวไหนมีต้นไผ่เยอะต้อง
เอฟ ซี ตรงไหนมีต้นไผ่เยอะบอกหน่อยครับ
เออใครใครทำสวนไผ่เนาะ
เออ
นะครับตัดหน่อไม้มาฝากพาตูลูได้นะครับผม
ใครมีต้นไผ่นะครับ เอฟ ซี ก็ บอกหน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวพี่เล็กจะไปเอา
พี่เล็กจะไปตัด
ใกล้จะออกแล้วนี่เขาบอกสามตัวหน้าสามตัวหลังแล้วนี่ สองเก้า
จะสับปะรดกินนะ
สับปะรดกินไหมครับจังเหี่ยว
ในป่าเขาก็มีเนาะสับปะรดป่าก็มีเขาก็กินได้
อืม คือเขา เขายังไม่ชินกับอาหารบ้านเราหรือเปล่ามีมีส่วนไหม
ประมาณนั้นเลย
เนาะผมว่านะครับเพราะว่าเขาจะกิน พวก ของป่านะครับอย่างเช่นหน่อไม้
ลุ้นลุ้นกันต่อครับลุ้นต่อ
พวกกิ่งไผ่พวกใบไผ่น่าจะกินนะครับ
งูกัดดังกบ
<laughs> กินดีมาก
อืมนิ่ง
มา ชมพาตุลูนะครับวันนี้ก็
ลืมดูข้างหน้า
ดูเป็นมิตรนะครับเอ้ยควานก็พี่เล็กก็บอกว่าเออก็เข้าได้สัมผัสได้ แตะขาหน้าขาหลังได้นะครับผมเขาทำความสะอาดได้ ก็ดูแล้วเขาไม่มีปฏิกิริยาดุร้ายนะครับ นะฮะเป็นช้างที่น่ารักอีกหนึ่งเชือกนะครับผมและแม้แต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับสวัสดีครับ
มาเออมา มา